วันนี้ผมจะมารีวิวลูกข่างครับ มีลูกข่างอันเล็กกับลูกข่างอันใหญ่ นี่คือลูกข่างอันใหญ่นะครับ เริ่มจากลูกข่างอันใหญ่ก่อนเลย เราต้องเอาอันนี้แล้วเราเอาอันนี้ใส่ตรงล่างจับมันจุ๊บแบบนี้ ให้ใส่แน่นๆนะครับ แล้วเราก็เอาสายอันยาวๆนะ ไม่ เราเอาลูกข่างใส่ก่อน ผมจะเลือกอันนี้ละกัน นี่เอาลูกข่างใส่ก่อนนะ เอาลูกข่างใส่ก่อนจุ๊บ นี่แล้วเราก็เอาสายแล้วเอาตรงหยักๆคว่ำลง แล้วก็เอาติดข้างบนสุดเลย ติดข้างบนขอบตรงนี้เลย แล้วเราก็เอาเข้าไปมันก็จะได้ แล้วลูกข่างก็จะหมุนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ถึงปลายตรงนี้เลยผมใส่แล้ว แล้วรั้ว นี่มันหมุนแรง นี่เป็นไงครับ เดี๋ยวมันดูอันเล็กมั่งครับ นี่ อันเล็ก ถ้าเราเห็นรูตรงใหญ่ๆตรงนี้ ก็คู่กับอันตรงนี้นะครับ แล้วอันเล็กๆตรงรอยตรงนี้ก็คู่กับอันเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่ นี่ แบบนี้ แล้วเราก็เอาสายเราอันทีนี้ด้านข้างนะครับ เราเอาหยักๆไปด้านนี้แล้วเราก็ใส่ ไม่ใช่นะเนี่ยเราเอาใส่ด้านนี้ครับ ที่จริงมันต้องใส่อันนี้ก่อนนะครับ ที่ใส่แน่นๆจะถึงปลายเหมือนกันนะ แต่อันเล็กมันจะหมุนแรงกว่าผมเคยเล่นแล้ว นี่อันเล็กมันหมุนอันนี้ได้ด้วย ทุกคนจะเอาแบบไหนเอาแบบมีแหลมแหลมขึ้นแบบนี้หรือแบบเป็นแบบนี้บนแบบไปเรื่อย ทุกคนเอาแบบนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมทำนะ นี่ ฮะ นู่น เห็นไหมแรงครับทุกคน บอกแล้วทีนี้ต้องมาเล่นพื้นนะคะเพราะว่ามันแรง ต้องมาเล่นที่พื้น นี่ครับ ใส่ ผมจะให้ดูว่ามันหมุนแรงจริงๆ นู่น เห็นไหมทุกคนหมุนแรง บอกแล้วมันหมุนแรง ฮะ บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบาย